แล้วอันนี้เขาทำร่องร่องน้ำ ตอนนี้น้ำเยอะน้ำเยอะ ทีแรกอะตักเป็นดินสีแดงข้างล่างตอนนี้เริ่มตักแล้วเริ่มจะเป็นทราย <laughs> ปน ปน ก็เลยลำบากนิดนึง อันนี้เดินตามร่องของรถ ล้อรถ เนี่ยแน่นไม่สุดไม่ยุบเลย โห ชิวๆเลย สงสัยเอ่อเขาทำทางเออเขาบอกว่าเขาทำทางน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้ลงบ่อเพราะเขาอยากให้แห้งนิดนึง เดินไกลนะเนี่ย ผักบุ้งงามงามน้ำไม่แห้งอ่ะ น้ำไม่แห้งผักบุ้งงาม เดี๋ยวขุดบ่อเสร็จขึ้นคันเสร็จไอ้ที่ส่วนที่เหลือนี้จะเดี๋ยวให้รถไถมาปั่นเลย ให้รถไถมาปั่น เพื่อจะได้แบบจะได้หญ้าจะได้ต่ายพวกผักผักบุ้ง แล้วก็ ขอบของ รั้ว อ่าอันนี้รู้สึกว่ายุบไป เพราะคราวที่แล้วรั้วเขาล่ม อ๋อรั้วล่ม น้ำท่วม โอ้โหลึกเหมือนกันแฮะตรงนี้ เขาเขาเขาวิ่งอยู่สาม น่าจะสามเอ้ยสองสองล็อกตรงนี้ตรงนี้ นี่เขาทำทางให้น้ำลง น้ำไหล โหมันต้อง สักพักมันต้องใสอะ เนี่ยปลาพวกนี้ก็จะลงไปในบ่อด้วย โอ้ยถ้าจะเลี้ยงปลานิลต้องเอาลูกปลานิลที่มันตัวโตแล้วนะ ไม่งั้นก็ต้องเลี้ยงในกระชังนะ หอยเต็มไปหมด ทั้งหอยขมแล้วก็หอยเชอรี่ เปลือกสีเหลืองๆอะ มองไม่เห็นเลย น้ำไหล น้ำไหลไปทางโน้น เห็นชัดเลย ให้เขาทำขอบให้ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่า เดินไกลเหลือเกิน เดินเป็นน้ำตกแน่เลย ลูกโป่ง <laughs> นึกว่าท่อ พี วี ซี ลูกโป่ง ซื้อได้นะจ๊ะบ้านอะ <laughs> น้ำไหล โอ้โหเต็มสระพอดี โหเสียงมันน้ำตกเลย เอี่ยวเอี้ยวเอี่ยวเอี้ยวสองตัว มาหาอะไรกิน ถ้าจะทำนาปัง ก็ได้ เพราะว่าน้ำในบ่อเรามีแล้ว เราก็แค่สูบขึ้น โอ้โห น้ำมันครึ่งบ่อแล้วอะ อุ้ยตาย <laughs> น้ำมันครึ่งบ่อแล้วอะ โอ้ พรุ่งนี้มันไม่เต็มเหรอเนี่ย โอ้ ตายแล้ว น้ำไหล เสียงเป็นน้ำตกเลย แถวนี้ดินแพงมาก คันละหกเจ็ดร้อย สีแดงนะ อืม อ่ะ เอาตรงนี้ตื้นละ เอาตรงนี้ ตรงนู้นลึก โอ้โห น้ำตก เสียง อือหือ ทีแรกเขาไม่มีไอ้ขั้นอีกขั้นหนึ่ง เราก็เลยบอกว่า เออ ให้เขาทำ นี่ เพราะยังไงเขาก็ต้องมาปั้นคันตรงนี้อีก โอ้โห ตรงนี้แห้งแล้ว น้ำตก น้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกไหมจ๊ะ โอ้โห <laughs> ตกลงไปตายยังเขียดเลยนะเนี่ย ถ้าขุด ขุดมีน้ำเนี่ย มัน ข้างล่างมันจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ดิน โอ้ย ดูน้ำตก ฉ่ำๆ โอ้ย เดี๋ยวถ้าน้ำใสนะ ว้าว ว้าว ไปใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวดินมันทลายลงไป พอแล้ว ตรงนี้ตักเป็นทราย อือหือ น้ำน่าจะสองเมตร สามเมตร เอ้ย สอง เมตรหนึ่ง เมตรครึ่ง ถ้ามันครึ่งบ่อ อือ ท่วมหัวแล้วอะ โอ้ย มีปลา มีหอย เออ ถึงว่าเลยพ่อจะเอาเป็ดมาเลี้ยง <laughs> ถามว่าช่วย ถามว่าช่วยขุดบ่อไหม ค่าขุดบ่อ เออ ไม่ช่วย <laughs> เดี๋ยวพ่อเอาเป็ดมาเลี้ยง พ่อหนูจะปล่อยปลา เออ พอพ่อบอกพ่อจะเป็ดมาเลี้ยงแล้วก็ อุ้ยไม่เป็นไรมาก มันกินไม่หมดหรอก ปลาน่ะ <laughs> โอ้โห ไหลมา แห้งแน่ๆ โหย ขอบมันน่าจะเหลือสักเมตรหนึ่งอะมั้ง หรือว่าไง หรือแทบจะเต็มขอบ ขอบห้าสิบเซน โอ้โห อื้อหือ หาปลาน้ำแห้งได้เลยนะเนี่ย พรุ่งนี้ ว้าว ว้าว ดูเหมือนไม่กว้างแต่กว้างมากเลยเนาะ ข้างบน ปลูกต้นไม้ โห คิดดูถ้าน้ำ ถ้าน้ำท่วมอ่ะ ลึกมากเลย อืม ไม่กล้าเลย กล้าลงเลย เขาบอกว่ามันเละมาก มันอมน้ำ นี่ไง นี่ไง หอยเชอรี่แบบเนี้ย นี่ อยู่ไหนแล้ว ตรงนี้แหละ มองไม่ค่อยเห็น อันนี้น่าจะตายแล้ว อันนี้ก็น่าจะตายแล้ว เห็นมันไข่สีชมพูนะ เยอะมาก มีหอยขมด้วย หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ อืม ไหลเป็นทาง บรรยากาศดี โห เออ เข้าท่า ทางนี้จะทำเป็นสะพาน ปุ๊บ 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 ทำเป็น ทำเป็น ทำเป็นนา ส่วนที่เหลือทำเป็นนา แล้วก็ทำเป็นสะพาน ให้เดินให้รอบ เวลาเกี่ยวข้าวก็เสร็จปุ๊บ ก็แขวนบนสะพานเลย ตากบนสะพานเลย <laughs> ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ยแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็ ไอ้ตะพักนี่ต้องจมแน่เลย ทีแรกเขาไม่ทำใช่ไหม แล้วขอเขาทำเพราะว่าทางนี้เดี๋ยวเขาปั้นอีกทีหนึ่ง มา เอ่อ คันบ่อ ที่แรกก็ถามเขา เอ่อ ไอ้คันเนี่ย สิบสอง สิบสอง รวมทั้งไอ้ชายมันด้วย สิบสอง ก็ถามว่าบ่อเนี่ยได้ความกว้างประมาณสักสิบเมตรไหม เขาบอกไม่ได้หรอกเยอะเกินไป แต่ดูท่าทางมันน่าจะ เออ <laughs> มันน่าจะแบบ เออ มันน่าจะสิบเมตร สิบ สิบเมตรอะ แต่ว่าข้าง ข้างใต้อะ น่าจะได้แค่ประมาณสัก สามสี่ เมตรอะมั้ง ก้นบ่อ น่าจะประมาณนั้น โอ้ย ฟังเสียงน้ำแล้วก็ อืม พรุ่งนี้ก็ต้องแห้งแน่ โหนกมาเต็ม ว้าว โอ้โห เนี่ย ทีแรกเดินมาครึ่ง ครึ่งหน้าแข้งเลย เออ นี่ไง นี่ไง ไม่กล้าเก็บ เอา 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 โดนกินไปแล้วอะ เนี่ยมันสีอย่างนี้เลยอะ ไม่รู้หอยอะไร น่าจะหอยเชอรี่แหละ อุ้ย ตรงนี้แห้งแล้ว เฮ้ย เป็นเนินแล้วอะ โอ้ นี่ไง หอย แต่นกปากห่างมันก็มากินนะ มาหากินแถวๆเนี้ย โอ้โห กอผักบุ้ง กอหญ้า เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะกลายเป็น เป็นบ่อน้ำหมด อืม ใช่ เป็นบ่อน้ำ ยาวไปถึงนู่น รวมทั้งร่องนี้ด้วย อะไร หญ้าเฉยๆป่ะ เออ หญ้าเฉยๆ <laughs> โธ่ <laughs> ตกใจหมดเลย มีที่ไม่มี ไม่ มีที่แล้วไม่ทำอะไรก็เปล่าประโยชน์ จะทำอะไรเนาะ ถ้า ถ้าสมมติว่ามีคนไปซื้อที่อะนะ ที่แถวนี้แพงมาก มีคนไปซื้อที่แล้วก็จะทำยังไงให้มันคืนทุนอะ ยากมากเลย ไร่ละบางทีติดถนนก็น่าจะสิบล้านมั้ง ไม่ทำอะไรอะ <laughs> อื้อหือ โห ยังไหลไปไม่หมดเลยน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดู เดินยากลำบาก <laughs> เดินยากลำบาก เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน เออ ก็ยังชั่ว แน่นแล้ว คราวที่แล้วรั้วเขาพัง น่าจะตรงนี้แหละ เออ ไอ้สีใหม่ๆนี่แหละ น้ำมา พอตอนนี้เราขึ้นคันแล้ว เขาก็สบายใจได้ละ เราก็สบายใจได้ละ สวนเราตรงนี้ ก็น้ำก็จะไม่ค่อยท่วมแล้ว ปรับปรุงกันใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห ผักบุ้งมันแก่นะ ผักบุ้งมันแก่ อื้อหือ ปล่อยปลานิล เอาปลานิลแบบไปซื้อแบบมาเป็นรุ่นๆเลย ใช้ได้เลย เดินสำรวจนะพรุ่งนี้ก็ลงมาอีก โอ้โห แน่นนะ โอ้โหอันนี้ก็น้ำครึ่งหน้าแข้งได้นะ อืม ครึ่งหน้าแข้ง อื้อหือ ขุดแล้วก็มีน้ำเลย อ่า ต้องไปกรมประมง อุ้ย เมษาก็ปล่อยได้อย่างเงี้ย ร้อนแค่ไหนก็ปล่อยได้ น้ำเยอะ อื้อหือ คุยกันแป๊บๆ เขาบอกว่า โอ้ย ทำบ่อปลา เขาบอกว่าเขาจะทำอะไรนะ ไอ้ทำกระต๊อบอยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาก็เอาเบ็ดมาตก <laughs> เราก็บอกว่า เดี๋ยวเราจะทำวงจรปิด <laughs> จะทำวงจรปิด มีต้นสโหน่ด้วย สารพัดเลย เมื่อก่อนหน้าแล้งก็มันก็มันก็แล้งไปหมดเลยนะ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาหมดเลย มองทะลุไปถึงถนนใหญ่ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี มีแต่บ้านตรงนี้นิดหน่อย มีแต่บ้านตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็มอง มองไปเห็นถนน ใครเดินเข้าหมู่บ้านนี่คือเห็นเลย ตรงนี้ก็บ้านนี่ก็สร้างทีหลัง ยิ่งตรงนี้เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาไปนู่น เห็นถึงภูเขาดอย เอ่อ เห็นดอย ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะเห็น เอ่อ แล้วก็อีกอย่างลม ลมแถวนี้จะแรงมาก มันเคย มันเคยลมมันมาทางเนี้ย แล้วไปทางนี้ ลมอ่ะ เนี่ย พอบ้านหลังตรงนั้นแล้วก็ยุบเลย ยุบทั้งหลังเลย บ้านเขาสูง คือรอดตายมาคือเสี้ยววินาทีอ่ะ รีบลงบันได อืม <laughs> มาถึงข้างล่างมันก็ยังตามมาอีกเนอะ ปลิวมาหมดเลย เดี๋ยวผักบุ้งยังไง สีออกชมพูแดงเลย เขาเกาะทุกที่เลยนะ นะ น่าจะเชอรี่นะ หอยอื่นมันต้องขาวใช่ไหม อืม นี่ เยอะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลย น่าจะเป็นลูกหอยอะ แรกๆน่าจะเอาเป็ดลงเนาะ เพราะว่ามันจะได้กินพวกแบบไอ้หอย หอยที่เราไม่อยากได้อะ จริงๆการเลี้ยงเป็ดก็น่าจะดี อย่างที่พ่อพูดเลย <laughs> อ้าวมันลูกออสนี่ดำๆอ่ะ มันเป็นลูกออสก็มี เฮ้ย เขาเขาปิดเอาเขาเอารถไปปิดไอ้รูน้ำแล้ว เดินซะแน่นเลยดิน <laughs> ไม่ติดลมด้วย <laughs> น้ำตก พรุ่งนี้ต้องเต็มบ่อ ต้องเต็ม ยังไงก็ต้องเต็ม ตรงนี้โผล่มาละแห้งละ อย่าเพิ่งให้ฝนตกเลยนะพายุอย่าเพิ่งเข้าเลยนะ ฝนอย่าเพิ่งตกขุดเสร็จแล้วค่อยตก เอ้ยขุดเสร็จประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเออเดือนหนึ่ง ค่อยตก เพราะดินมันจะได้แข็งอยู่ตัว ดินโคลนแบบนี้ โหถ้าแห้งแล้วแข็งแป๊กเลย ไงจ๊ะ ไงจ๊ะมันแอบมาเล่นน้ำอ่ะ หมาบ้าหมาที่บ้านโอ้โห หมาถังแก๊ส หมาถังแก๊ส หมาถังแก๊สใช่ไหม ไม่ให้จับด้วยนะ ไม่ให้จับด้วย ไม่ให้จับ ไม่ให้จับไม่ให้จับ ไม่ให้ใกล้ด้วย ไอ้ต้นเลมอนก็ยังไม่ได้รดน้ำเลยนี่เขาก็จอดไว้ตรงนี้แหละ เครื่องตัดหญ้าเร่งไม่ขึ้นมันร้อน เครื่องเล็ก นี่ อุ้ยบานแล้ว อุ้ยบานแล้ว หืมหอม หอมมัน หอมมันดอกส้มโอเลย อ๋ออุ๊ย อันนี้ติดลูกปะ น่าจะสักสองลูกนะ อืม อันนี้ติดแน่ๆ ใบก็ยังสวยอยู่ ตรงนี้บ้าใบ ยังบ้าใบ ยังไม่ได้รดน้ำสักจึ๊กเลย หมดแต่สางต้นกล้วย ต้นกล้วยสางเรียบร้อยแล้ว นี่สางเรียบร้อย เก็บขยงขยะ ตรงเนี้ยที่มันกองอยู่ตรงเนี้ยขยะ เก็บสางกันเรียบร้อย <laughs> เขาก็พามากินด้วยพอกินเสร็จปุ๊บเขาก็โยนเลย <laughs> อันนี้ไอ้ผ้าพลาสติกเปื่อยละ เก็บออกเลยดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวไว้นานเดี๋ยวมันเป็นชิ้นเป็นอัน เล็กๆ เราก็จะเก็บเพิ่มมาอีก รถ รถตัก เข้ามาไม่ได้ เขาก็เลย เอาขุดต้นกล้วยแล้วมาวางไว้ตรงนี้แปลงผักพ่อพอดี <laughs> พ่อจะเป็นคนขยัน <laughs> พ่อจะเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนขี้เกียจ ฉันขี้เกียจเก็บ นี่ ฉันจะไปปลูกบนคัน โอ้ยยังไม่ได้เดินบนคันเลย เพราะแต่แบบไม่ไปแล้ว ไม่ไหว โอ้ย ไปดีกว่า เนี่ย สับ ไอ้ที่ ไอ้ที่เป็นหน่อที่มันล้มอ่ะ ก็สับ สับ สับให้มันเป็นตอเลยนะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ อยู่ไหนละ โอ้ นี่ นี่ อ่ะ วันนี้ ตอนสางกล้วยได้กล้วยมา นี่ จะไปปลูกข้างบน น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าหมด แถวนี้มันพ่อเขาไม่ได้รดน้ำ ก็เลยแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ ดูแห้งๆ ดูแห้งแล้ง สางต้นมะม่วง สางต้นส้มโอ มาคราวที่แล้วสางต้นฝรั่ง นี่ต้นกล้วย เนี่ย ตรงนี้มาถึงตรงนี้ละ ยังไม่ได้สาง ตรงนี้ก็ต้องเข้าตัดหญ้า เมื่อกี้เอารถตัดหญ้าคันเล็กเข้าไป มันสางไม่ได้ เพราะมันมีแท่งปูนล้มอยู่ แล้วก็ท่อนไม้ ไปละ บ๊ายบาย นี่ เออ ฟ้องซะหน่อย นี่ ไอ้บัว มันแอบมากิน แล้วมันก็ทิ้งไว้ หนูคิดดู ผักปลอดสารพิษอะ รูเต็ม มะเขือเทศ